สวัสดีครับนี่ผม TATKUNG นะครับวันนี้ก็จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งวันนี้ก็จะมา reaction Attack on Titan นะครับผมในซีซั่นที่สี่ อี พี ที่ เท่าไหร่วะยี่สิบเจ็ดเออยี่สิบเจ็ดหรือตอนที่ยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ซึ่ง ใน part สองนี่เนาะจะจบ ตอนที่ยี่สิบแปดแล้วป่ะใช่ไหมถ้าเกิดตามที่ผมดูข่าวมานะแล้วก็ดูเหมือนจะมี part สามด้วยใช่ไหมซึ่งน่าจะมาประมาณปีหน้าเนาะ ยังมีอยู่เหรอนึกว่าจะจบแล้วนะสำหรับเรื่องเนี้ย โอเคโอเคก็ดี ได้ดูต่ออีกปีหนึ่งเนาะอืม โอเคซึ่งขอเล่าความเดิมจากตอนที่แล้วแป๊บหนึ่งนะคือความเดิมจากตอนที่แล้วมันมีเหตุการณ์หลายอย่างมากอย่างเช่นการที่พวกอาร์มินพยายามที่จะไปเอาเรือเหาะเนาะ นั่นแหละแล้วมีแผนที่จะหลอกไอ้พวก ทีมสำรวจอืม ว่ากำลังจะไล่ตามไททันไปนะอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งนั่นแหละก็แผนไม่สำเร็จ ก็เลยต้องได้มีการฆ่าฟันกันเกิดขึ้นแหละอืม ซึ่งฉากที่สะเทือนใจที่สุดของผมก็คือฉากที่เอคอนนี่มันยิงเพื่อนมันอะที่ชื่อดัตกับซามูเอลป่ะ ใช่ไหม แม่ง ความรู้สึกแบบผมบอกไม่ถูกอะตรงนั้นอะเอออธิบายยากความรู้สึกนั้นอะ อืม โอเคถ้าเกิดก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม โอ้ ทิ้งศพลงน้ำนี่เหรอ ก็ไม่เชิงทิ้งศพดิหมายถึงว่าศพมันตกน้ำอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ <coughs> โห อ้อ แย่ครับความรู้สึกอะมันที่แบบยังไงเห็น ต้องมาฆ่ากันเองอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกเฟลๆหน่อยนั่นแหละ
今、なんて言った？
ฮะ
ですから通常は飛行艇を飛ばすための整備工程に
โอ้หนึ่งวัน
一日を要します。
โอ้
十分な設備さえあれば半日で飛ばせてみせますが。
อย่างน้อยก็ครึ่งวันอีก ตายแล้วมาเรียนน่าจะแตกหมดแล้ว
数時間しか持たない巨人の力でこの港を制圧し続けることなど。
โอ้
間に合わなかった。地ならしの進行速度は馬の駆け足よりも速いくらいだった。
โอ้โห
それも障害物を無視して進むから、半日もあれば巨人が上陸した海岸からおよそろっぴゃくキロは被害に。
โอ้
すべての大陸を踏み潰すまでにはよっかかかるだろ
สี่วัน นี่คือเวลาที่โลกจะแตกก่อนนะ
う。レベリオはすでに。
อ๋อ เมื่อกี้ flashback อะไรบางอย่างด้วยเนาะ
考えがございます。
หืม คืออะไรก็
ここより南、マーレ海岸都市のオディハに東人が所有する格納庫があります。
อ๋อ
そこでも飛行艇の整備は可能です。すぐさま船で飛行艇を曳航したまま出港し、
อ๋อ
オディハにて飛行整備を完了する手があります。
これから地ならしで壊滅する年じゃ。
オディハは地ならしより先回りできる距離にありますが、さらに半日持つかは賭けになります。
โอ้ เดิมพันอีกแล้ว
船に石炭はあるか。
しかし出港までにさんじゅっぷんは。
じゅうごふんでやれ。
โอ้โห
お前らが死ねばヒーズルもろとも世界は滅亡する。心してかかれ。
อือฮึ
俺は兵長たちを呼んできます。
私はミカサに知らせる。
โอเค มันจะมีแผนบางอย่างเนาะที่แบบ จะไปหยุดเอเลนใช่ไหมแต่มันก็ไม่ใช่ว่าหยุดดิเขาเรียกว่าเป็นแผนที่คำนวณระยะทาง ให้สั้นที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะเพื่อที่จะไปหาเอเลนเนาะ โอ้ใช้เวลาแค่สี่วันก็สามารถพิชิตโลกนี้ได้แล้วเงี้ยเหรอ ก็จะจัดว่าเร็วมากอะนะ หรือว่าไม่ถึงสี่วันวะเอ้ยหรือว่าอาจจะมากกว่าสี่วัน นี่ก็ไม่แน่ใจนะ อืม แต่ค่อนข้างเครียดนะเอาจริงมัน ทั้งสองฝั่ง <laughs> ฝั่งไอ้ฝั่งไอ้ฝั่งทีมสำรวจเขาก็อะไรไม่ ต้องถ่วงเวลา ไม่ใช่ว่าถ่วงเวลาดิต้องกำจัดไอ้พวก นี่ให้หมดอะไอ้พวกกองทัพมาเลที่เหลือตรงนี้ให้หมดเนาะ นั่นแหละส่วนฝั่งของฮังจิที่อยู่กับกองทัพมาเลก็นั่นแหละพยายามที่จะ ทำระยะเวลาอะไรก็ได้ให้มันสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่จะไปหาเอเลนเพื่อที่ไปหยุดเอเลนใช่ไหม โอ้ กดดันนะผมว่าหลายๆอย่างเออ หวนล้ำลึก โอ้โห
作戦変更。船で離脱し、大陸で飛行艇を整備する。
大陸で整備。
乗船の援護を。
ฮะ
走れ走れ。
เท่าที่สังเกตมาแอนนี่เนี่ยเป็นไททันที่มันตรงปงเอ้ยตรงปงคืออะไรวะตรงปกสุดแล้วมั้งเวลาแบบเป็นร่างไททันอะใช่ไหม
東人の整備士だ。殺せ。
โอ้ยโอ้ โอ้ ทำใจยากเนาะเอ้ยเลยฟอกเองรอดได้ไงวะเนี่ย
倍速だ。
なぜ東人が出てきた。危険を冒してまでどこに。まさか。
โอ้โหมึงก็ทันฉลาดเด็กฟอกเฮ้ย โอ้โอ้สวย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  โอ้ย ไอหอกนี่มันสร้างมาเพื่อฆ่าอะไรโดยเฉพาะเลยดิ อือโหโห โอ้โหไอเนอร์ลูกผู้ชายจัด
これは本当に大陸で飛行艇を完成させるつもりなのか。
โอ้ฟอกฉลาดเฉย ก็รู้แล้วว่ามันฉลาดแต่ไม่นึกว่ามันจะขนาดนี้
奴らは船でエレンを殺しに向かう気だ。何としてでも船を破壊しろ。エレンが殺されればパラディ島は血の海に沈む。全世界から報復され、お前たちの親や兄弟も子供も皆殺しだ。
โอ้ฟอก
心臓を捧げよ。
โอเคแม่งพูดแบบมีเหตุผลมากเลย เฮ้ยเชียร์ฝั่งไหนวะเนี่ย เชียร์ไม่ถูกจริงเนาะฝั่งเรื่องนี้เนาะ
俺も戦わなくちゃ。アギトの巨人の力を使って。
เอาวะ
それはダメ。初めての巨人化はうまくいかない。
でもこのままじゃ。
อ๋อ
私に任せて。私はあなたたちを船に運んだ後、戦闘に加わる。
โอ้ จะไปช่วยจริงดิ
急いで炉を沸かせ。ここに
胸と腹を撃たれてる。
すぐに回復する。お前は
โอ้
船を守る。
โอ้
ファルコが。
อ๋อฮะ โอ้ย นี่เร่งเตรียมฐานใช่ไหม
まずい遭難だ。私たちであれを食い止めないと。
กล้องหนุนมาอีก โอ้ ระเบิดจากใครวะน่ะ
増援の車両がやられた。
อ๋อ มีวิธีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องเอาตะปูแทงด้วยวะ
何やってんだファルコ。早く船に乗れ。
はい。
อ๋อไอ้นี่หัวขาดอีก ไม่เคยเห็นสภาพมันเละขนาดนี้มาก่อนเลยพวกนั้น โหคอนนี่ ขนลุกอ่ะโอ้ โหไม่งนั่นเท่เลยประเด็นอ่ะแต่แบบฆ่าพวกเดียวกันเองก็ โอ้โห โอ้โห
ためらえば
地ならしは止められない。
ฮ่า
一斉攻撃だ。
โอ้
もう。
โห
死せよ、この島を、俺たちの国を。
ออกแม่งเท่จัดนะจริงนะถ้ามองในมุมมองของ ฝั่งทั้งเกาะโคตรเท่เลย ฮอกโก้ โอ้ แปลงร่างครั้งแรกควบคุมยากด้วยประเด็นอะ จะเป็นยังไงวะเนี่ย โอ้โห ไททันกราบกันตัวนี้ใช่ไหม มันเร็วอยู่แล้วผมว่าน่าจะฆ่ามนุษย์ได้ง่ายแหละ
奴らの連携が崩れた。今しか
โอ้ ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะ โอ้ โอ้ย โหแอนิเมชันแม่งโคตรสุดอ่ะ อือหือ โอ้ยิงเรือใช่ไหม
発にかける。船底に穴を開ければエルディアを救うのは俺だ。
โอ้โห โอ้เชิด แต่มันปล่อยอันนั้นพอดีอุ้ยเกือบโดนเหรอ โอ้ฟอกเดียงแล้วเองอะ ถ้ารอดอีกนะดวงแบบสุดๆแล้วฟอก อือหืออือหือ โอ้โห โหดโหดมาก
行こう。追い払った奴らが戻ってくる前に。
โอ้ ฮอกโก้อ๋อคุมร่างกายไม่ได้ใช่ปะ
もう敵はいない。出て。
โอ้ อุ้ย เอา
ピーク、ファルコを抑えろ。
อ๋อจะดึงออกมาใช่ไหม อ๋อเหมือนเอเลนครั้งแรกที่เอเลนแปลงร่างเนาะที่แบบมันคุมไม่ค่อยได้อะ
もう大丈夫だ、ファルコ。
โอ้
お前はよくやった。
ทะเลเป็นสีเลือดแหละ อันนี้แม่งสภาพดูแบบ เหนื่อยเนาะ
すぐに船を出せ。
え、あんたは？
しんがりを務める。
โอ้ย
それでマガト隊長は？元帥だってば。
โอ้จะไหวเหรอครับเนี่ย โอ้ ใครอะ เฮ้ยจาน
イエーガー派の増援を食い止めたのはあんたが。
โอ้ที่ระเบิดเมื่อกี้เหรอ
なぜあんたは船に乗らなかった？
あれはマーレ軍から鹵獲した巡洋艦だろう。あれの速力なら仲間を乗せた輸送船などすぐさま追いつかれ撃沈される。ここに残してはおけない。
อืม
ならば手を貸そう。
อ๋อ ช่วยกันใช่ไหมเนี่ย
俺は弾薬庫に火をつけるまでだ。海に飛び込むなら今だぞ。
死に時を探していたところだ。
โอ้โหจะตายตรงนี้เลยเนี่ย
なぜ我々の味方をした？
シガンシナの砦から南へ向かう教え子たちを見た。
อ๋อ
兄レオンハートを連れてな。
อ๋อนี่คือคนที่สองคือจานเหรอครับเนี่ย
敵教え子たちの成長に。
あんたが増援を食い止めなければ我々はここまでだった。
อ๋อฮะ อุ้ยฮีโร่อ่ะคนนี้
世界を救った英雄の一人となるだろう。
あんたと一緒だな。
自分を誇ることなどできない。自分の良心に気づいておきながら子供たちを
อือฮึ
国の都合のいいように指導し、壁を破壊するよう命じた。
อ๋อ โอ้
あの子たちがただ普通に生きることができたらどんなに嬉しかったか。
อืมเข้าใจเข้าใจ
俺はあんたを誇りに思う。
เอาไอ้พวกมันเห็นแล้วนี่
きっとその子たちも同じだ。
ありがとう。ところで名前は？
キース・シャーディス。あんた。
คิซาดิส
テオ・マガト。
เพิ่งจะรู้จักชื่อกันก็จะตายด้วยกันนะเนี่ย อืม โห อ่า สุดจริง อ่าโอเคโอเคคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะสำหรับตอนนี้เนาะ ซึ่งทำให้เราได้เห็นหลายหลายอย่างมากจากตรงเนี้ย คือประทับใจหลายอย่างนะแล้วก็เศร้ากับหลายอย่างนะ ที่ประทับใจคือพวกมันช่วยกันสู้แหละแต่ที่เสียใจคือแบบมันมันไม่ควรฆ่ากันเองเนาะเอาจริงๆปะ มันก็ไม่สมเหตุสมผลแน่นอนแหละที่แบบว่าจะ หลายๆอย่างถ้าเป็นคนบนเกาะไอ้พวกทหารโดยสำรวจที่เหลือผมก็จะเข้าใจเขานะ ว่า เราช่วยกันสู้มาเพื่อที่จะให้เกาะนี้เป็นอิสระ ใช่ไหมแล้วทำไมพวกเองถึง จะทำให้เกาะนี้อยู่ที่นี่ลำบากอีกครั้งอะไรประมาณเนี้ยเนาะตกเป็นเป้าหมายอีกรอบอะไรประมาณเนี้ย ถ้าปล่อยเอเลนไปพวกเราก็จะเป็นอิสระอะไรเงี้ยผมผมเข้าใจเขานะเว้ย แล้วก็มิคาสะผมก็เข้าใจมิคาสะเขาได้แบบว่าจะช่วยโลกนะมันการฆ่าคนหมู่มากเงี้ยมันไม่สมเหตุสมผลนะผมก็เข้าใจเขาเนาะ แต่ที่มันลำบากใจคือตรงที่แบบต้องฆ่ากันเองอะไอ้ใช่ไหมคนบนเกาะ จากศัตรูที่เป็นไททันอะเป็น ยังไง ลำดับศัตรูแรกๆเนาะที่ที่สู้แรกๆอะ คือไททัน จากไททันแม่งกลายเป็นแบบคนนอกกำแพง จากคนนอกกำแพงตอนนี้กลายเป็นคนในกำแพงตัวเองอีกเงี้ยมันก็ รู้สึกหลายๆอย่างนะอืม เออแล้วก็ได้เห็นแบบฉากฆ่าที่แบบแม่งสุดสุดจริง ฆ่าแบบ ห้ามลังเลจริงอย่างที่แจนพูดอะถ้าลังเลคือเราตายอะ เข้าใจไหมเออเขาห้ามลังเลยิงก็ยิงไปเลยมีโอกาสยิงก็ยิงมีโอกาสฟันก็ฟันอะไรอย่างเงี้ย อ๋อสุดสุดจริงอืม แล้วได้ก็เออแล้วเราก็ได้เห็นฟาลโก้สู้ด้วยเนาะ เพราะว่าร่างไททันของฟาลโก้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะใช่ไหม ตัวประมาณสามถึงสี่เมตรเองมั้งขนาดตัวนะไททันอะ เออส่วนของฟ็อก ผมนึกว่าฟ็อกมันจะตายตอนตอนที่แล้วสิ <laughs> รอดมาได้ไงวะ แต่พอรอดมาแม่งก็ต้องสู้แบบเนี่ยโดนลุมอีกโอ้โหก็เก่งนะที่มันยัง ยังแบบมีโอกาสได้ปล่อยนัดหนึ่งนัดอะเออ โดนฮันจิไล่ฟันโดนตัวฟาลโก้ไล่พืบตัวไททันอะไรไม่รู้แม่งไล่อยู่นั่นแหละ ก็เออเก่งเก่งแต่ว่าจังหวะสุดท้ายใครยิงไม่รู้นะแต่แบบ ถ้าไม่ยิงไอ้ฟอกอะฟอกมันจะยิงโดนเรือนอนจังหวะนั้นอะอืม แล้วเรือก็น่าจะ พังแล้วก็ไปต่อไม่ได้แล้วก็นั่นแหละ ตายหมดอะตรงนั้น <laughs> ตอนจะจบแม่งมันทำให้เรารู้สึกว่าลุงมากัสอะไรสักอย่างอะเนาะเออนายพลอะไรสักอย่างอะ มันก็ไม่ได้แย่เนาะเออรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่นึกว่าตัวเองจะยอมเสียสละขนาดนั้นอะ เจ๋งเจ๋งคนหนึ่งเป็นทหารที่เจ๋งคนหนึ่ง แล้วก็อยู่กับลุง อาจารย์อะเออจำชื่อไม่ได้โทษทีนะ โอ้โหแม่งอยู่เพิ่งคุยกันแบบไม่กี่นาทีอะ รู้จักชื่อกันปุ๊บก็ต้องตายอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบ มีความผูกพันเล็กๆเนาะ <laughs> เออนั่นแหละ แต่แบบแม่งฉากที่แบบ ยอมสละตัวเองนี่แม่งสุดจริงว่ะ คือยิงอะไรนะยิงไอ้ผงดินระเบิดใช่ไหมทำให้มันมีการระเบิดข้างในเรืออย่างเงี้ย โอ้ สุดๆจริงสุดจริงตอนเนี้ย โอเคมีประมาณนี้นะสำหรับตอนนี้เนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย